ไม่ต้องซีเรียสนะคะแล้วก็ตอนนี้อยากลดน้ำหนักเพราะอะไรคะ
รู้สึกเดินไม่ไหวค่ะปวดขาปวดเข่าทำอะไรก็รู้สึกเหนื่อยค่ะ
ค่ะตอนนี้อยากลดน้ำหนักเหลือสักกี่กิโลคะ
สัก65ค่ะ
ค่ะแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าน้องปอจะลดน้ำหนักได้ไหมคะในเวลา 2-3 เดือนนะคะ ที่ขายสุนัขนะคะในบ้านของนายดีด็อกนะคะแล้วก็สุนัขน่ารักมากแล้วก็วันนี้จะมาบอกความสำเร็จของผลิตภัณฑ์นะคะก็คือ ตอนแรกเนี่ยน้องปอหนักเท่าไหร่นะ
หนัก86อะค่ะ
หนัก86นะคะเดี๋ยวจะมีรูปนะคะรูปอยู่ทางด้านที่โชว์ขึ้นมานะคะตอนนั้น86คือน้ำหนักเยอะมากแล้วก็เพราะสาเหตุอะไรถึงอยากลดน้ำหนักคะ
อ๋อตอนนั้นเริ่มปวดหัวเข่าอะค่ะเดินไม่ไหว
ค่ะโอเค
แล้ว อืม
เราก็เลยแนะนำให้ลองทานดูนะคะแล้วก็ เซตแรกที่ให้น้องปอลองทานนี่ทานเป็นเซตตัวไหนเอ่ย
เออจะ
ตัวนี้คู่นี้
ทานเป็นแอฟริกันกับราสเบอร์รี่ค่ะ
ค่ะในผลิตภัณฑ์เนี่ยจะมีทั้งหมด60เม็ดนะคะก็คือสามารถทานได้ก็คือจะคุ้มคือก่อนอาหารก่อนทานก่อนอาหารเที่ยงแล้วก็ก่อนอาหารเย็นเท่านั้นเองนะคะแล้วก็ไม่มึนหัวใช่ไหมไม่มึนหัวไม่ใจสั่น
ไม่มึนหัวค่ะแล้วมีความรู้สึกว่าสองตัวเนี้ยทานแล้วน้ำหนักลงไวขึ้นด้วยอะค่ะ
แล้วก็นอนหลับเป็นปกตินะคะไม่มีผลข้างเคียงใดๆทั้งสิ้นนะคะแล้วก็ตอบโจทย์สำหรับคนที่ ลดน้ำหนักเกิน5กิโลเป็นต้นไปเนาะเพราะว่าอ้วนมาก
ใช่เพราะว่าสำหรับนี่เองที่จากประสบการณ์ที่ทานมาเนี่ยลงได้ประมาณเกือบ20 กิโลอะค่ะ
ค่ะเพราะว่าเป็นคนที่
ใช้
ทานเก่ง อ้วนมากโยโย่ดื้อยาไขมันสะสมต้นแขนต้นขาใหญ่มากเลยตัวนี้รู้สึกจะตอบโจทย์ได้ดีกว่าเซตแรกที่ให้ทานใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นสินค้านำเข้านะคะแล้วก็ปลอดภัยแล้วก็มี60เมตรสามารถทานคุ้มทานเห็นผลในเซตแรกเลยแล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่า พอนางเนี่ยลดน้ำหนัก20กิโลแล้วก็ตอบโจทย์รู้สึกว่าพึงพอใจแล้วก็เลยทานเพียงแค่
ตอนนี้เหลือทานแค่ตัวนี้ตัวเดียวค่ะ
ค่ะรู้สึกตอนนี้นางจะทาน
เพราะว่าทานกันดักเอาไว้ไม่ให้กลับไปอ้วนเหมือนเดิมอะค่ะ
ค่ะตอนนี้จะ <laughs>